สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวบ้านใหม่นะคะใน Livetopia ที่ว่ามันเพิ่งจะออกมาเมื่อวานนี้เองนะคะ ตอนประมาณสัก เท่าไหร่เนี่ยแหละเพราะว่าตอนนั้นเราก็เล่น Livetopia อยู่เราเคยกดสร้าง เราเคยกดสร้างอยู่คือว่าน่าจะประมาณหกโมงหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูข้างในกันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ใช่ไหมแฟนๆ Livetopia ก็จะรู้กันเกือบจะหมดแล้วแหละว่า Livetopia มีบ้านใหม่เข้ามาเพราะว่าใน map มันก็เขียนอยู่ว่า Livetopia New House เออคือว่ามีบ้านใหม่เข้ามา คือว่าปกติอะไล Livetopia โปรไฟล์เดิมอะมันมันจะมีมันจะมีให้ล่าไข่ แต่ว่า เรายังล่ามันมาไม่หมดเลยได้มาแค่สามสี่ใบยังไม่ถึงห้าใบด้วยซ้ำอะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เอามอไซค์ไปไงเนี่ยแหละขี้เกียจเสกรถขึ้นมา นี่แหละ ทุกคนมีมีคนสร้างบ้านแบบนี้แล้วอะเนี่ยนี่แหละบ้านแบบนี้แหละที่เรากำลังจะไปสร้างให้ทุกคนดู เออนี่ไง อ้าวกูจะโดนแย่งที่ปลูกซะแล้ว มีคนจะมาแย่งที่ปลูกทุกคนดูดิ เออ ไม่เป็นไรเอาอันนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่น Livetopia จริงๆอะเราจะสร้างแบบว่าเป็นเอ่อลานกว้างๆอะทุกคนเข้าใจปะ คือว่าหลอด Livetopia มันจะมีให้กดสร้างเป็นลานกว้างๆด้วย ซึ่งมันมันอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละเนี่ย ทุกคนเห็นเห็นไอ้ป้ายตรงนั้นปะ นั่นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวชี้ให้ดู เอ้ย เว้ย เนี่ยตรงเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า อันอันนี้นี่ที่มันทำว่างๆนี่ไม่ใช่นะลานจอดรถนะ อย่าอย่าอย่าเข้าใจว่าไอ้แผ่นตรงนี้เป็นฟิตเนสละกัน เออนี่ไงแค่แค่ปุ่มกดนี่ก็ เออหรูแล้วแหละ เนี่ยมันจัดบ้านแบบสไตล์วินเทจมากเลยทุกคน แค่ดูขนาดห้องครัวก็รู้ มีมีโต๊ะบาร์ด้วยแบบเอาส่วนใหญ่ใช่ไหมเราจะเห็นโต๊ะบาร์แบบตามคาเฟ่ร้านกาแฟอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น sandbox นะคะ ให้เรากดเข้าไปได้ กดเข้าไปนี่บล็อกของเราแทบไม่มีอะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เข้า Livetopia บ่อยเราก็เลยไม่ได้สะสมของอะไรมาก รูปภาพพวกคอลเลกชันอะไรของเราก็มีไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่ายังล่ามาไม่ครบ แต่ว่าแต่ว่านะบางทีอะเราก็หามันได้แต่ว่าไอ้รูปโมนาลิซาเราก็ไม่ได้ไปค้นหามามันมาเองหรอก เราอะไม่ได้เจอมันมันมาโดยบังเอิญนะเราไปดู YouTube มาเพราะว่าเราอยากได้โมนาลิซา อันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะคะทุกคน อยากกดอาบน้ำได้เลย แต่ว่าท่ามันแปลกๆอะทุกคน อืม อันนี้แบบก็จะมีอ่างล้างมือนะคะ มีแปรงสีฟัน อืม แปรงแปรงสีฟันที่กดได้ด้วย ล้างมือแล้ว อันนี้เป็นชักโครก แบบเปิดเปิดแล้วก็เข้าไปนั่งทำธุระส่วนตัวเลย แต่ว่า มันจะเห็นนะดี เพราะว่ามันเป็นกระจกใสๆแบบเนี้ย โอเคม่านมันสามารถปิดได้นะทุกคน เอ้ย เอาเปิดดีเฮ้ย เออ ม่านมันไม่ยอมเปิดให้เรา เนี่ยทุกคนช่วงนี้ประตูเป็นอะไรก็ไม่รู้แม่งเปิดยากชิบหายตรงนี้เป็นที่วางคอลเลกชัน นี้เราเอาไข่อีสเตอร์มาวางตั้งแต่เมื่อวานละ แต่ว่าสำหรับห้องครัวทุกอย่างก็ยังทำได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าไอไอตรงไอเขียงเนี่ยทุกคนเนี่ย เรามันทำได้แค่ว่าแบบเอามีดไปหั่นหั่นหั่น แบบมันจะไม่มีอะไรให้เราหั่นเลยนะ แบบแค่กดเข้าไปมันก็แค่หั่นหั่นหั่นเฉยๆ ไม่มีอะไร อืม อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะ บันไดขึ้นไปอยู่บนนี้ อันนี้เป็นห้องแบบคล้ายๆห้องเก็บของอะ่ะ ดูดิมีดัมเบลด้วย ดัมเบลของเก่า ยกเลย ต้องต้องแข็งแรงมากๆถึงจะยกดัมเบลอันนี้ได้ทุกคน ของเราอะเราเคยยกดัมเบลแค่ว่าแบบ หนักแบบไม่ไม่ได้หนักมากอะแค่แค่ดัมเบลแบบหนักนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่มาก อันนี้เป็นเทียน เทียนทุกคนเทียนอันเนี้ยเราอะเคยเห็นที่ดรีมอีสแลนด์อะทุกคนใครที่เคยไปดรีมอีสแลนด์บ่อยๆอะจะทุกคนอะรู้จักไอเนี้ยปะเกาะที่ว่ามันจะมีเรือใหญ่ๆอะ นั่นแหละเกาะนั้นแหละที่ว่าแบบตอนไปดรีมอีสแลนด์นะเราอะไปกับเพื่อนเพื่อนที่พายเรือบ่อยมากเลย เพื่อนที่พายเรือคือ ถ้าใครอยากรู้ว่าเพื่อนที่พายเรือคือใครอะลองไปฟังคลิปที่เรารีวิวบ้านอีสเตอร์เลยนะทุกคน เพราะว่าเราเคยบอกไปแล้วว่าเพื่อนที่พายเรือมันคือใคร แต่ว่า ทีเนี้ยเรากับมันอะไปที่เกาะไอเกาะอันนั้นนั่นแหละ แล้วเรากับเพื่อนนะก็เลยแบบตั้งแคมป์มาทำเป็นนอนค้างที่เกาะนั้นอะแล้วเราก็สร้างบ้านเอาไว้ตรงแถวแถวชายหาดอะชายหาดอะมันจะมีที่ให้สร้างบ้านอะมันจะเป็นแบบ ทางไม้ตรงๆเลี้ยวๆอะเออ เข้าใจไหม เขาก็น่าจะรู้กันหมดแล้วเพราะว่าแฟนคลับ Livetopia รู้เยอะมาก รู้เยอะมากกว่าเราด้วยซ้ำนั่นแหละ เอ้ยมีคนสร้างบ้านเหมือนกันเลยทุกคน ไอ้บ้านไอ้บ้านหลังเนี้ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะคือว่ามันมีหลายชั้น มันมีหลายชั้นแล้วมันดูแบบ ถ้าเป็นบ้านในชีวิตจริงนี่คือ นี่คือแบบรวยมากเลยนะแบบน่าจะเป็นพันๆล้านอะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าเปิดได้ด้วย แต่ว่าทีนี้เรายังหาแจกันดอกไม้ไม่เจอเลย อันนี้เป็นเอ่อถุงช้อปปิ้ง เอาไปช้อปปิ้งได้ตามสบายใจ แต่ว่า แต่ว่าอันเนี้ยเราอะรู้สึกว่า มันก็ดูโอเคอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่ว่าเราอยากให้ Livetopia เขาทำแบบว่านอนนอนได้แล้วก็หันหน้าน่ะไปทางไอ้บ้านหลังเนี้ยทุกคน ไป ทุกคนไปรีวิวห้องอื่นกัน อันนี้นะคะ ห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำทุกคนมีชุดอาบน้ำให้ด้วย แต่ไม่อยากกดเพราะว่าเราขี้เกียจมาแต่งตัวใหม่ มีอ่างอาบน้ำเหมือนเดิมนะคะทุกคน อันนี้นอนได้กี่คนวะ นอนได้แค่คนเดียวนะทุกคน มีชักโครก อ่างล้างมือ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นแบบที่วางรองเท้าอะทุกคน เหมือนแบบเวลาเราไป เราไปทำบุญที่ไหนใช่ไหมอะ แบบเราจะเข้าห้องน้ำอะ อัน อันนี้มี มี มีแค่เฉพาะที่วัดนะทุกคน หรือว่ามีที่อื่นบ้างก็ไม่รู้นั่นแหละ ที่ว่าแบบเวลาเราจะเข้าห้องน้ำอะ เขาจะมีให้เราแบบเปลี่ยนรองเท้า จากรองเท้าเราอะต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะ อันนี้มันจะมีแค่บางวัดนะทุกคน ว่าเราไปทำบุญบ่อยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคอมนะคะ ทุกคนมีโคมไฟตั้งโต๊ะด้วย โต๊ะ โต๊ะคอม โต๊ะคอมแบบนี้เป็นโต๊ะคอมที่เราแบบ เออ เราอยาก อยากจะได้มันมานั่นแหละ แต่ว่าทีเนี้ย โต๊ะคอมที่บ้านเราอ่ะ มันจะมีแบบ มันจะมีไอ ไอเครื่องปริ้นอะวางอยู่ตรงนี้เว้ยทุกคน แล้วเราก็จะจัดให้คอมมาอยู่กลางๆนิดหน่อย มันจะไม่มีโคมไฟนะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะมีเป็นชั้นวางของ มีชุดอาบน้ำอีกแล้วทุกคน แล้วก็มีพวกรองเท้าที่ไม่สามารถกดได้ แล้วก็มีตู้เซฟทุกคนที่มีเงินด้วย เป็นไงเล่า มีมันนี่แต่ว่าก็ไม่สามารถปล้นได้นะจ๊ะ นี่ก็เป็นห้องนอน ห้องนอนนะทุกคน อืม เอาจริงๆอ่ะ บ้านบ้านหลังเนี้ยเราอ่ะ รู้สึกว่ามันแบบ มันดู มันดูแบบมันดูสุนทรีย์อ่ะทุกคนแบบมองบรรยากาศได้สบายเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใครได้ ใครได้อยู่บ้านบ้านหลังเนี้ยในชีวิตจริงอ่ะ เราแบบเราอิจฉาเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้อยู่บ้านหลังเนี้ยในชีวิตจริงอะนะ แค่ แค่ว่าแบบบ้านประมาณหลักร้อยล้านในประมาณเนี้ย เราอะไปเห็นสภาพสภาพบ้านแล้วใช่ไหม แบบทรงสไตล์วินเทจแบบนี้นี่เนี่ยแหละ นี่เป็นที่วางรูป เราเอารูปอะไรดี รูปเจ้าหญิงแล้วกัน เจ้าหญิงอันเนี้ยหาได้ในปราสาทนะคะ ปราสาทแดนโสระยา ทุกคนที่ว่า ที่ว่ามันจะอยู่ในป่าหมอกอะ สำหรับซับไทยอะ ซับไทยอะจะอยู่ในป่าหมอก เดี๋ยวมัน มันจะอยู่ตรงไอ้เนี่ย เราอะขึ้นไปตรงปราสาทแดนโสระยาแล้วใช่ไหม เราอะเข้า เข้าไปตรง ตรงไปข้างในนะ แล้วทีเนี้ยมันจะมีอยู่ห้องนึงที่ว่าแบบมันเป็นห้องเต้นรำอะทุกคน เรา มันจะอยู่ทางขวามืออะของทุกคนอะ แล้วก็เราก็เดินอะเข้าไปในห้องนะ ไม่ ไม่ใช่ห้องอาหารนะทุกคน แบบมันจะเป็นห้องให้เต้นรำอะ ถ้า เออแบบเข้าไปมันก็ต้องเห็นแล้วแหละห้องเต้นรำอะ แล้วทีเนี้ยนะ มันจะมี เอ่อ ตรงทางซ้ายมือของทุกคนนะ เดิน เดินไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะมีไอคอลเลกชันอันเนี้ยอยู่ ถ้าเราจำไม่ผิด ว่าเราไปค้นหาได้ด้วยตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นแอร์นะคะทุกคน ทุกคนถ้าเกิดว่าให้เราเทียบนะ แอร์กับพัดลมอะไรดีกว่ากัน เราจะตอบว่า ฉันจะตอบว่าแอร์ดีกว่าพัดลม แต่ว่าแต่ว่าสมัยก่อนอะเราอะ ทุกคนสมัยก่อนนะเราว่านะใครๆก็ต้องเคยทำแหละแบบ แบบเอาหน้าไปใกล้ๆพัดลมแล้วก็ร้องร้องเพลงใส่พัดลมอะซึ่งแบบมันจะแบบเสียงมันจะก้องก้องสั่นๆนะมันจะเหมือนแบบร้องเพลงแบบทำคอนเสิร์ตเองที่บ้านอะทุกคนซึ่งสมัยก่อนเราก็ทำแต่ว่าแอร์แอร์ทำไม่ได้นะแอร์อะทำแล้วนะปากปากเย็นเฉียบปากนี่กลายเป็นน้ำแข็งเลยทุกคนแต่บางทีนะผื่นขึ้นด้วยซ้ำอะอืมมีอะไรอีกไหมวะ เดี๋ยวไปดูข้างล่างก่อนเผื่อมันมีอะไรอีก หรือว่ามันมีแค่นี้ มีลิฟต์ปะเนี่ย มันไม่มีลิฟต์ทุกคน ก็สามารถกดล็อกประตูได้เหมือนเดิม มันไม่มีลิฟต์ เออทุกคน บ้านบ้านหลังนี้มันมีแค่นี้จริงดิ คือว่าแบบเราคิดว่ามันจะมีมันจะมีเยอะกว่านี้อ่ะทุกคน เนี่ยเป็นบ้านแบบทรงสไตล์สี่เหลี่ยมแบบเนี้ยเลย เนี่ยทรงสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย คิดว่ามันจะมีอะไรที่ว่าเยอะกว่านี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็มีแค่นี้ เอ๊ะ ทำไมเรารู้สึกว่าเหมือนเราเคยเจอไอ้ห้องดนตรี แบบมันจะมีเปียโนอ่ะทุกคน ทำไมเรารู้สึกว่าเหมือนเราเคยเจอห้องนั้นด้วย หรือว่าเราปลูกคนละบ้าน แป๊บนึง แบบมันจะอยู่ระหว่างช่องพวกเนี้ย ทำไมเรารู้สึกว่าเหมือนเราเคยเจอวะ มันไม่มีอ่ะ หรือว่ามันเป็นคนละหลัง มันมันน่าจะคนละหลังกันนั่นแหละทุกคน เพราะว่า บ้านใน Livetopia มันก็มีหลายหลัง ซึ่งเราจำไม่ได้แล้วว่าเราปลูกหลังไหนไปบ้าง แต่ว่ากดทำเป็น ไอ้นี่รายการโปรดก็ไม่กี่หลังหรอก โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับบ้านสไตล์วินเทจนะคะ บ้านหลังใหม่ใน Livetopia นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แบบ คือมันไม่ค่อยจะมีอะไรมากสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคน แต่ว่าบ้านสำหรับบ้านอะค่ะ บ้านหลังเนี้ยเราให้คะแนนใช่ไหมเต็มสิบเต็มสิบเราให้แค่เราให้แค่เก้าเราอะหักหักหนึ่งคะแนนตรงที่ว่าแบบบ้านมันไม่ค่อยจะมีอะไรมากเหมือนกับบ้านหลังอื่นๆนะทุกคน แต่ว่าพวกแบบการจัดแต่งภายในบ้านนี่คือแบบสไตล์วินเทจนะทุกคน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย